ดีใจที่ชนะนะครับ โอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า ลุงดีใจมากเลย ได้ติดตามดูทั้งหนูทั้งสองคนได้เล่น
ยุทธศาสตร์โลกที่เกี่ยวข้องกับเอเชียเกมเดินเอเชียจะเดินอย่างหนึ่งตะวันออกกลางเดินอย่างหนึ่งยุโรปเดินอย่างหนึ่งแอฟริกาเดินอย่างหนึ่ง หลักสำคัญที่เขาตอนนี้เขากำลังต้องการแบ่งฝ่าย แบ่งฝ่ายเพื่อได้ผลประโยชน์สูงสุดของประเทศเขา ในการบริหารจัดการโลกและเพื่อนำรายได้ให้กับประเทศเขาให้ได้มากที่สุด นี่คือหลักของผู้บริหารระดับโลก สิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้นะครับการรู้การเมืองต้องรู้การเมืองอย่างลึกซึ้งลึกซึ้งไม่ใช่มองการเมืองแค่ตามองเห็นเพราะการมองดูการเมืองการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายมองการเมืองอย่ามองแค่ตาเนื้อต้องมองให้ลึก ไปกว่าตาเนื้อนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมทั้ง Twitter Line นะฮะและแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น TikTok แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะที่ทุกแพลตฟอร์ม นะวันนี้ vihok news ก็กระจายไปทุกแพลตฟอร์มมีผู้ติดตาม รวมๆกันนะฮะก็ประมาณเกือบสิบล้านแล้วนะต้องขอบคุณหุ้นส่วนนะครับเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเนี่ยปรากฏว่าผลการสำรวจมีคนติดตามดูวิวเฉพาะช่อง vihok news อยู่ประมาณ ล้านล้านล้าน <laughs> เยอะมากนะครับดูแทบไม่ทัน ซึ่งเป็นตัวเลขผู้ชมที่ค่อนข้างจะสูงมากในระยะหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับเอาละวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องอ่าที่มีการพูดถึงว่าใครจะต้องรับผิดชอบนะครับไม่ขึ้นธงชาติทั้งที่ได้แชมป์โลกนะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่วาดาฮะไม่ยอมขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะและเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เอ่อตรงนี้ประเด็นหลักผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องของ เอ่อทางรัฐบาลนะครับไม่ เอ่อจัดการในเรื่องนี้ให้ เรียบร้อยซึ่งอย่างอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นปีแล้วเพราะว่าถ้าติดอยู่ที่สภานั่นหมายความว่า
อืม
กฎหมายต้องได้ รับการนำเสนอเข้าสู่สภาแล้วแต่วันนี้ยังไม่มีนะครับซึ่งก็ทำให้เห็นว่า
อืม
ทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ เห็นความสำคัญนะผมมองอย่างนี้นะครับเพราะมันมันเป็นปีแล้วเหมือนกันซึ่ง
ครับ อืม
ประเด็นหลักองค์หน่วยงานหลักก็คือรัฐบาลรัฐบาลที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงก็น่าจะเป็นในเรื่องของฝ่ายกฎหมายก็คือท่านรองวิษณุ
อืม ครับอืม
นะครับ บวกกับคุณประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะที่เป็นรองนายกและก็กำกับดูแลในเรื่องของกีฬาด้วย
อืมแล้วก็เป็นประธานโอลิมปิกของประเทศไทยด้วย
นะครับ ครับอันนี้เป็นมองผมผมมองในเรื่องของปัญหาเป็นเป็นเป็น
อืม
เอ่ออยู่ที่ฝ่ายการเมือง
อืม
นะครับอยู่ที่รัฐบาลเป็นหลัก
ครับ แล้วสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ครับผมการแก้ไขกฎหมายเรื่องนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับคำถามคือจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
คือตราบใดที่ยังไม่เข้าสภาครับผมคิดว่ามันก็ยังสรุปไม่ได้
อืม
ในเรื่องของการแก้ปัญหาเหล่านี้ในเรื่องของการแก้กฎหมายก็ต้องเป็นบทบาทหลักของสภาแต่ทีนี้การเสนอร่างกฎหมายที่ผ่านๆมานะครับ เป็นเรื่องของรัฐบาลเสนอทั้งนั้น
อืม
นะครับแต่วันนี้ก็ยังไม่เห็นในเรื่องนี้ แล้วก็ในมุมผมคิดว่าการแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยเร่งด่วนนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงของสภาเปิดสมัยประชุมอยู่เนี่ย
อืม
น่าจะผ่าน สภาโดยแค่เป็นพรบได้นะครับแล้วก็สามวาระรวดได้อันนี้ในมุมผมนะครับ
ครับ
น่าน่าน่าจะประมาณนี้
ค่ะ
การแก้พรบต้องใช้สภา ก็เท่ากับว่านอกจากรัฐบาลแล้วเนี่ยสภาเนี่ยก็คือทั้งสสทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลต้องร่วมกันรับผิดชอบ ผมไม่ตำหนิไปที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผมถือว่ามันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของสภา และยิ่งเกิดปรากฏการณ์ที่สภาล่มอยู่เรื่อยๆเสียดายครับ เพราะจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย ตัวสสไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลสามารถเสนอขอญัตติเรื่องเหล่านี้เป็นญัตติด่วนที่จะต้องเร่งให้มีการแก้ไขพรบให้สอดคล้องกับความต้องการของวาระ แค่นี้ก็จบเลยฮะแต่ปรากฏว่า สภาไม่มีคนสนใจฮะ มีแต่เล่นเกมการเมืองแล้วก็มาถ่วงดุลกันเองและสุดท้ายให้สภาล่มอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเสียดายเงินภาษีที่เป็นเงินเดือนของสสทุกคน
แล้วมองว่าความผิดพลาดครั้งเนี้ยค่ะเกิดมาจากอะไรอะคะ
ผมก็ไม่เข้าใจว่า ผมไม่รู้เขาตระหนักเรื่องเหล่านี้กันหรือเปล่า คือถ้าผมมีส่วนในการรับผิดชอบอะอย่างน้อยพรบตัวนี้ที่เสนอแก้ไขคุณก็ต้องเร่งเข้าไป อยู่ในระเบียบวาระให้ได้ ถ้าเป็นสสฝ่ายค้านก็ต้องมีกระทู้ทวงถามว่าเรื่องนี้เข้าหรือยังซึ่งตอนนี้ผมไม่ทราบเพราะผมอยู่นอกสภา อย่างน้อยคุณต้องเอาเข้ามาบรรจุในระเบียบวาระให้ได้ถ้าคุณสามารถเอาเข้ามาบรรจุในระเบียบวาระเนี่ย มันง่าย แทนที่คุณจะไปนั่งทะเลาะเบาะแว้งกันรีบเสนอญัตติด่วน ให้เลื่อนวาระนี้เข้าเป็นวาระเร่งด่วนตอนนี้เลยและเข้าสู่การพิจารณาได้เลยมันก็จบ
มีมีแล้ว ยังไม่รู้ยังไม่รู้
โอ้ยโทษโทษโทษ
ก็เดี๋ยวประชุมบ่ายไง ใช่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  ดีใจนะครับ ดีใจที่ชนะนะครับ โอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า ลุงดีใจมากเลย ได้ติดตามดูทั้งหนูทั้งสองคนเล่น เก่งมากนะครับ ขอบคุณทั้งคนไทยทั้งคนทุกคนต้องขอบคุณหนูทั้งสองคนนะครับ นะครับที่ ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและทำให้คนไทยมีความสุขนะ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับคุณอา
ครับ แล้วแล้วเวลานี้กำลังไปไหนครับเนี่ย
กำลังกลับโรงแรมครับ
นะครับโอเคครับ โอเคครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับดีใจด้วยนะ ครับ
ในเชิงการวิเคราะห์สาเหตุที่วาดาแบนธงชาติไทยทั้งที่ไม่ได้ใช้สารกระตุ้น นะครับ จาก Talk of the Town นะปรากฏว่าธงชาติไทยไม่ได้โบกสะบัดในพิธีเหรียญรางวัลการแข่งขันนานาชาตินะครับบาสเดชาพล ปอพ ปอป้อนะครับซับสี ลีนะครับนักแบดมินตันคู่ผสมมือหนึ่ง ของโลกขวัญใจชาวไทยได้รับเหรียญนะครับปรากฏว่าในการชนะศึกแบดมินตันระดับโลกในเมืองอูเลบานะครับประเทศสเปนเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาและต้องกลับ ใช้ธงชาติกีฬาแบดมินตันประเทศไทยซึ่งมีตัวอักษร ภาษาอังกฤษสามตัว นะครับมาขึ้นแทนสาเหตุเหตุการณ์นี้มาจากการลงดาบขององค์การต่อต้านสารต้องห้ามโลกหรือวาดานะครับต่อวงการกีฬาไทยที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากสำหรับวงการกีฬาไทยเพราะ มีผลกระทบต่อทีมกีฬาไทยทุกประเภทที่เข้าไปร่วมแข่งขันใน รายการระดับนานาชาตินะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกทนะครับได้ชี้แจงล่าสุดว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการเข้าใจตรงกันระหว่างผู้จัดคือ สหพันธ์แบดมินตันโลกสมาคมกีฬาแบดมินตันนะครับแห่งประเทศไทยรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยขั้นตอนจะต้องดำเนินการอย่างไร เมื่อถึงกระบวนการรับเหรียญแบดมินตันสายนะฮะบัสแล้วก็ปอป้อนะครับทั้งนี้ กกทระบุว่าประเด็นธงชาติไทยแสดงความ ในการแข่งขันเรื่องของชัยชนะ มีข้อจำกัดจากบทลงโทษของวาดาที่ไทยอยู่ระหว่างการแก้ไขเรื่องดังกล่าว นะครับด้วยการแก้ไข ร่างกฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมสารต้องห้ามนะครับการกีฬาขณะที่ธงชาติไทยถูกห้ามหรือระงับ การกีฬาแห่งประเทศไทยได้ประสานขออนุญาตใช้ธงตราสัญลักษณ์ของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย คณะกรรมการพารา ลิมปิกแห่งประเทศไทยหรือ สัญลักษณ์ของสมาคมกีฬานั้นๆ นะครับก่อนหน้านี้วาดาระบุบทลงโทษของประเทศไทยว่าองค์การต่อต้านการกระตุ้น นะครับของประเทศไทยบกพร่องในการนำกฎ การต่อต้านการกระตุ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้กับกีฬาในประเทศอย่างเต็มรูปแบบผ่านใช้กฎหมายของประเทศไทย กล่าวคือพรบสารกระตุ้นฉบับปัจจุบันของประเทศไทยล้าหลังจนเกินไปในสายตาของวาดานะครับวาดากำหนด สารเคมีที่เข้าข่ายเป็นสารกระตุ้นตามหลักเกณฑ์ไว้สามข้อคือ หนึ่ง มีศักยภาพในสมรรถนะการเล่นกีฬา สอง มีความเสี่ยงด้านสุขภาพเกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นกับนักกีฬา สาม ละเมิดจิตวิวิญ ละเมิดจิตวิญญาณของเกมกีฬา สารเคมีที่เข้าข่ายนะก็เป็นสารกระตุ้นที่ถูกแบนโดยวาดาอันหนึ่ง นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือองค์การต่อต้านสารกระตุ้นของประเทศไทยยังมีปัญหาเรื่องความไม่เป็นอิสระในการทำงานตามกฎหมายครึ่งตรงของ การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกตไม่กกทนะครับไม่สอดคล้องกับความต้องการของวาดา ที่ต้องการให้เป็น องค์กรเอกเทศสำหรับอ่านเกิดช่องว่างกระบวนการนะครับหน่วยงานภาครัฐที่มีการควบคุมกิจการที่เกิดปัญหาละเลย การช่วยเหลือกีฬาที่มีสารต้องห้ามโดยไม่ได้ถือปฏิบัติตามมาตรฐานที่วาดากำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ถึงวาดาขีดเส้นตาย ยี่สิบเอ็ด วันแต่ไทยไม่สามารถแก้ไขพรบให้ทันตามเส้นตายเนื่องจากขั้นตอนการแก้กฎหมายของไทย มีเรื่องซับซ้อน นะครับก็ขอบเขตการลงโทษก็ไม่ขึ้นธงชาติ นะครับในพาราโอลิมปิกแล้วมี สามสี่ ข้อส่วนปัญหาการแก้ปัญหานั้นแบนไทย ต่อกรณีไม่ปฏิบัติตามการใช้สารต้องห้ามคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสี่ หกห้า นะครับ แต่เมื่อแก้ไขเสร็จก็จะแจ้งไปยังวาดาทันทีคาดว่าทุกอย่างจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับบทลงโทษนี้จะคงสถานะไว้เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งปีหรืออาจจะยาวมากกว่านั้นหากไทยไม่สามารถแก้กฎหมายได้ตามกฎ ต่อ ต่อต้านสารกระตุ้นของวาดา ในเชิงงานวิเคราะห์เฮ้ยเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ทำไมจู่ๆการแข่งขันกีฬาปรากฏว่ามีการแบนไม่ขึ้นธงชาติเกิดขึ้นนะ เรียนหุ้นส่วนนะ ดนตรีกวีศิลปะนางงามดารา นะครับแล้วก็กีฬาเนี่ย เป็นเครื่องมือสำคัญทางการเมืองนะ ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นสหรัฐอเมริกามีการจำได้ไหมฮะ มีการส่งหัวหน้า ซี ไอ เอ นะรองหัวหน้า ซี ไอ เอ มาเดินทางพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี และพยายามจะส่ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะเดินทางไปทั่วเอเชีย นะครับหวังที่จะกดดันประเทศในเอเชียทั้งหมด นะครับไปเล่นงานจีน ปรากฏว่า รัสเซีย นะฮะได้รับการร้องขอจากจีนทำการซ้อมรบในเอเชียสิบประเทศไปร่วมทำการซ้อมรบ กับรัสเซีย ไทย นะครับก็ปฏิเสธนะครับยืนยันว่าจะเข้าร่วมกับรัสเซีย สิ่งที่ตามมาก็เป็นอย่างที่เห็น ก็มีการบอยคอตถึงแม้ชัยชนะก็ไม่ขึ้นธงชาติให้ ปัญหาหลักๆมันเป็นความผิดของใคร เป็นความผิดของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะก้าวไกลแถลงบอกเป็นความผิดของบิ๊กป้อม ศรีสุวรรณจรรยาก็ไปยื่นปปชเอาผิดบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมต้องมีความผิดตามกฎหมาย นะครับทุกคนก็โวยวายกันใหญ่ สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์เอเชีย นะครับกดดันประเทศต่างๆที่ไม่เข้าร่วมกับฝั่งของยุโรปที่อ้างตัวเองว่าเป็น democracy หรือประชาธิปไตยเขาจะอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนอ้างเรื่องกีฬาอ้างเรื่องดนตรีอ้างเรื่องศิลปะอ้างเรื่องนางงามนางงามกับศิลปะเป็นประเด็นเดียวกัน มาทำการกดดันประเทศนั้นๆก่อนหน้านี้เขาทำอะไรบ้างอ้าวเขาข้ามคว่ำบาตรจีน นะเขาคว่ำบาตรรัสเซีย เขาคว่ำบาตรมาเลเซียเขาคว่ำบาตรเกาหลีเหนือ เขาคว่ำบาตรกัมพูชา คราวนี้ก็ใช้วิธีการส่งสัญญาณเตือนเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองกับประเทศไทย ไกลไม่เข้าร่วม นะครับก็จะโดนเล่นงานโดนบอยคอตโดนคว่ำบาตรในรูปแบบต่างๆที่แตกต่างกัน นี่คือหลัก นะครับ ในเชิงภาคปฏิบัติการล่ะจะต้องทำยังไง เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกีฬาแห่งประเทศไทยใช่ไหมการกีฬาแห่งประเทศไทยต้องเสนอไปที่ไหนเสนอไปที่สภาผู้แทนราษฎร การจะผ่านกฎหมายแก้ ในเรื่องของสารต้องห้ามเนี่ย ตามหลักนี้เขาเรียกว่าตามหลักกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นการใช้สิทธินอกอาณาเขต เป็นกติกาขึ้นมาถ้าคุณไม่ทำฉันคว่ำบาตรคุณคุณไม่ทำฉันคว่ำบาตรคุณคุณต้องออกกฎหมายภายในประเทศคุณนะถ้าคุณไม่ออกกฎหมายภายในประเทศคุณฉันคว่ำบาตรประเทศคุณ เป็นการใช้หลักกฎหมายนอกอาณาเขตข้ามอาณาเขตข้ามประเทศ หลักนี้เรียกว่าใช้หลักสิทธิกฎหมายนอกอาณาเขตโดยใช้หลักกดดันโดยใช้หลักทฤษฎี game theory หรือกลยุทธ์การต่อรองด้วยการคว่ำบาตรบอยคอตต่อต้านกีดกันทางการค้าอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนนี่คือหลัก ของตะวันตกในการต่อสู้หลังจาก ช่วงยุคล่าอาณานิคมถอยทางยุทธศาสตร์แล้วก็รุก ทางยุทธวิธี นะครับสิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้น คนที่ต้องรับผิดชอบตอนนี้เป็นไกลที่ล่าช้ากฎหมายยังไม่ผ่านกฎหมายยังไม่ดำเนินการเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา นะครับตอนนี้ก็จะเอาเข้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นหน้าที่ของสภา นะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยไม่ได้มีหน้าที่ในการออกกฎหมายบิ๊กป้อมไม่ได้มีหน้าที่ออกกฎหมายเป็นรองนายกรัฐมนตรี นะครับนี่คือหลักเลย เวลาดูการเมืองต้องดูให้ลึกซึ้งนะครับการเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายถ้าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศคือตอนนี้มหาอำนาจไม่ว่ารัสเซียจีนสหรัฐอเมริกา กำลังซัดกันอยู่ สหรัฐอเมริกา คว่ำบาตรรัสเซียคว่ำบาตรจีน นะกีดกันทางการค้าจีนโดยอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนรุกและแบ่งแยกดินแดนประเทศอื่น หลังจากที่ประเทศตัวเองกำลังเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อและสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำก็พยายามหาทางทุกวิถีทาง นะครับลดหนี้ปลดหนี้เลิกหนี้เพราะเป็นหนี้จีนไปเยอะนี่ นะครับอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนอ้างเรื่องการแบ่งแยกอ้างเรื่องบุกบุกรุก นะครับพยายามเข้าแทรกแซงกิจการภายในประเทศอื่นอื่นอ้างสิทธิมนุษยชนอ้าง tier หนึ่ง tier สอง tier สาม ให้ตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุด ตอนนี้ก็หลักเดียวกัน ใครไม่เข้าร่วมไม่เข้าร่วมก็ได้ฉันก็จัดเธอ ฉันก็บีบเธอ นี่คือหลักกลยุทธ์ของมหาอำนาจเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์โลกที่เกี่ยวข้องกับเอเชียเกมเดินเอเชียจะเดินอย่างหนึ่งตะวันออกกลางเดินอย่างหนึ่งยุโรปเดินอย่างหนึ่งแอฟริกาเดินอย่างหนึ่ง หลักสำคัญที่เขาตอนนี้เขากำลังต้องการแบ่งฝ่าย แบ่งฝ่ายเพื่อได้ผลประโยชน์สูงสุดของประเทศเขา ในการบริหารจัดการโลกและเพื่อนำรายได้ให้กับประเทศเขาให้ได้มากที่สุด นี่คือหลักของผู้บริหารระดับโลก สิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้นะครับการรู้การเมืองต้องรู้การเมืองอย่างลึกซึ้งลึกซึ้งไม่ใช่มองการเมืองแค่ตามองเห็นเพราะการมองดูการเมืองการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายมองการเมืองอย่ามองแค่ตาเนื้อต้องมองให้ลึก ไปกว่าตาเนื้อนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เป็นดินโดยทาง ที่โดยตามที่พระองค์ทรงให้ไว้ ซึ่งสารจะจุกดีที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจสิมามา ถ้ามีใครทำที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างนี้เกียรติชมพระบารมีขอยิ้มถึงน้ำตา ตายที่อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะตานตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชา ว่าไงเราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านตรงไหนเพราะงานหนักไม่เคยพักจับจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดิน มีราชาผู้ทรงตา